ค่ะ
สวัสดีค่ะ
พอดีน้องฟางเขาเดินมาเห็นแม่รดน้ำต้นไม้
มาพอดี
เขาก็บอกว่าให้ช่วยไหม อ้าว เคยเหลือบ่
<laughs>
เออ คนเราไม่ปฏิเสธนะ ถ้าอยากช่วยเหลือนะ เออ น่ารักจังเลยเนาะ มาถึงก็ถามแม่ว่าให้ช่วยไหมแน่ อันนี้มีต้องมีอะไรแน่นอนเลย ขออะไรอีกจ๊ะ
ไม่ได้ขอ
อ๋อ
เห็นเงียบๆมันอยู่คนเดียว
<chuckles> อ๋อ <chuckles>
ทำไมโล่งๆมันเนี่ย
อืม
ว่านึกว่าเขาไปไหนกัน
อืม นี่ก็เป็นต้นไม้นะที่ลุงพาปลูก ก็ต้องมาช่วยกันดูแลเนาะ ตอนนี้กำลังโตแล้ว ต้นไม้ก็เริ่มโตแล้ว ตอนนี้ก็ หน้าแล้งก็ขาดน้ำ
นี่เพิ่ง4 โมงนะมืดไวมาก ใช่ไหมแม่
ใช่ เพราะหน้าหนาว
แม่รถหมดเลยเหรอ
ใช่ แม่รดตั้งแต่นู่นแล้ว
อันนี้อ่ะ
เออ รดไปถึงนู่นเลย นู่นนู่น
เนี่ย
ไปถึงกำแพงเลยเห็นไหมน่ะ
นั่นนะ
เออ เพราะว่ามันเป็นต้นในนี้น่ะ ต้น นพเก้า อยากเล่นน้ำสิ
อืม
เออ ไปใช้คนละครึ่งไหมวันเนี้ย
มันจะค่ำไหมอะ
อืม ไม่ค่ำดอก
ไปสิ แต่ว่าของหนูต้องหมด ต้องของหนูต้องเหลือเยอะกว่าแม่ เพราะแม่ใช้ไปแล้ว
อืม ไปดึงไปเดี๋ยวแม่ดึงสายให้ อืม ดึงคนเดียวหลุด เดี๋ยวหลุด เดี๋ยวหลุด โอ้ วิ่งต่อจน
โอ้ของหนูตอนลดต้นนะเหมือนกัน
อันนั้นก็ใส่สปริงเกอร์แล้ว ไม่ต้องรดแล้ว เอาสายไป ใส่แล้วก็สปริงเกอร์มันก็ทำงาน อ่ะ
อ้าว
พูดถึงว่าหลุดก็หลุดเลย
ไม่ทันขาดคำ ไม่ทันขาดคำเลย
เออ
อันนั้นคือมันงอกแล้วเหรอ
อะ
อันสีชมพูมันงอกแล้วเหรอ
มันบานทำไมมันงอก
ใช่เหรอ
มันออกดอกแล้ว
เร็วแท้
มันเอ้าก็มันบอกว่าไม่อยากทนแล้วไง มันก็ออก <chuckles> มันบอกว่าไม่อยากทนแล้วออกดีกว่ามัน <laughs>
นะนะนะ
อืมโตแล้ว
นะนะ
หืม
มันเป็นอย่างเงี้ย
ไหน อ้าว ยาวเหรอ มันอยู่ที่นะสายหรือเปล่า
เอา
อ้าวหลุดอีกแล้ว ท่านผู้ชมโอ้ย
แม่ เราเสร็จตอนไหนกันนะคะมาดู
ไป วันนี้เรียนเป็นไงบ้าง เรียนวิชาอะไรบ้างลูกวันนี้
วันนี้เรียนเคมีแล้วก็ชีวภาพแล้วก็ภาษาไทยสองคาบ
อ๋อ ภาษาไทยสองคาบ
แล้วก็สังคมแล้วก็อังกฤษ
อืม อันนี้สอบปลายเทอมแล้วบ่
ยังไม่จบเลย
อ๋อยังไม่ได้สอบ
แม่เพิ่งเปิดเทอมพอล
อ๋อเพิ่งเปิดเทอมจ้ะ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  เออ
ไม่ช่วงเทอมสองมันจะมีแต่กิจกรรมเพราะว่าเดือนวันที่20 24ไม่ก็25ก็25 ธันวาเนี่ย
อืม
ก็กีฬาสีจ้า
25 ธันวากีฬาสี
ใช่
โอ้
จัดกีฬาสี3 วัน
อ๋อโอเค
เขาครูบอกว่าจะมีสีมาใหม่
แล้ววันที่10 ธันวาก็หยุดเพราะว่าวันรัฐธรรมนูญไม่ใช่เหรอ เออฉลองงานองค์ปู่พอดีเลย เออ ได้มาช่วยอะแม่
แต่ว่าครูบอกว่า กีฬาสีปีนี้จะ สีไม่เหมือนเดิมจะแบบ มีสีกรมอะไรอย่างเงี้ยสีนี่สวยมากสีกรมอะ
อืม
อยากดูสีกรมเลย
<laughs> แล้วสรุปอยู่สีอะไร
เขายังไม่จับเลย
อ๋อยังไม่จับ
ใช่
อืม
อยากอยู่สีกรมมากเลยสีเสื้อกรมสวยเวอร์
อืม
แล้วก็ต้องได้ใช้เงินอีกนะคะซื้อเสื้อกีฬาสี
<laughs>
หนูไม่ใช้เลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยว FC จ้างรำได้แล้วค่ะเสื้อกีฬา ตัวเท่าไหร่
ปีที่แล้วเท่าไหร่นะ200 กว่า
200 กว่าบาทอ๋อรำหนึ่งงานก็ได้ค่าเสื้อแล้ว เดี๋ยวให้ FC จ้างรำเนาะจะได้ค่าเสื้อกีฬาใช่ไหม
ใช่แต่ตอนนี้ก็
<laughs>
ยังไม่ได้ค่ารถเลยค่ะ
อ๋อ <chuckles> ยังไม่ได้ค่ายางรถใช่ไหมค่ายางรถยังไม่มี
ค่าทำ
<laughs> นะ FC ก็สั่งผลิตภัณฑ์เยอะๆอย่าลืมค่าคอมมิชชั่นนะคะ จะเอามาเปลี่ยนยางรถ <chuckles>
ค่ะอย่าลืมจ้างเรา
อย่าลืมจ้างรำด้วยนะคะจะได้ค่ายางรถ <chuckles> ช่วงนี้งบ <chuckles> ช่วงนี้งบหมด <chuckles> งบน้อย นะยังไม่ได้เปลี่ยนยางให้น้องฟางเลยน้องฟางต้องไปกับเพื่อน <chuckles> นะ
ใช่แล้วเพื่อน ถ้าเพื่อนอยู่ไกลเพื่อนอาจจะคิดค่ารถเนี่ยแต่อันนี้เป็นทางผ่าน
อ๋อเป็นทางผ่าน <chuckles>
ก็เลยไม่ได้คิด
เออ อ่า พอโรงเรียนน้องฟางเนี่ยอยู่ใกล้เนาะ เออพอดี ไปแต่เช้าก็ไม่มีคนมา <chuckles>
ใช่หนูไปกับรถน่ะหนูไปคนแรกของโรงเรียนเลยหนูบอกให้
ใช่ถ้าไปพร้อมน้องน้ำมนต์
หนูไปคนแรกเลย
ไปนั่งอยู่คนเดียวที่โรงเรียนคือเด็กนักเรียนก็ยังไม่มาครูยังไม่มาอีกทีนี้มันก็น่ากลัวใช่ไหม
ครูยังไม่มาเลย
<chuckles>
ใช่อยู่แต่กับม้านี่
เออเอานะนี่ก็เป็นสาเหตุที่ต้องให้เพื่อนมารับ นะ อาจจะตอนแรกอาจจะไปด้วย พอดีไปไปเอ๊ะไปนั่งอยู่คนเดียว
ใช่เหงามากแล้วเข้าแถวตั้ง7:50เนี่ย
เหงามากเลยนะเพราะ อ๋อเขาเข้าแถว7:50นะโรงเรียน
ไป7 โมงตรง
อืม
พี่น้องไปนั่งคนเดียวไปแต่ยาก น่ากลัวมาก
เออมันน่ากลัวเนาะ
ใช่เพราะว่าแต่ว่าเพื่อน
เออถ้าไปแล้วมีครูมีนักเรียนก็พอยังว่าหน่อยเนาะ
ใช่อันนี้ครูปกติมาจะมา7:30
อ๋อ คือโรงเรียนน้องฟางเขาไม่ได้เหมือนโรงเรียนที่วานรนะโรงเรียนวานรนี่พรึบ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 
ใช่โรง
นักเรียนไปแต่เช้า
เรียนวานอนไปแต่เช้าเยอะมาก
คึกคัก อืมอันนี้เหงาเงียบเลยนะเพราะว่าเคยไปส่งเขาอยู่
เพราะว่า น่าจะนักเรียนอยู่ใกล้ๆก็เลยอาจจะยังไม่มาเช้าๆนะ
เออ ดูสายก่อน อืมรดน้ำก็มีความสุขนะรดน้ำต้นไม้
ถ้าร้อนอาจจะยังปล่อยแต่นี่ลมเย็นๆนะ
อืม <laughs> ว่าแล้ว
ถ้าร้อนก็จะให้แม่ลด
<chuckles> ไม่ได้แล้วต้องมาช่วยกันรด <chuckles> ให้แม่ทำคนเดียวไม่ได้เด้
ไม่แต่ว่าช่วงนี้หน้าหนาว
เออ ช่วงนี้หน้าหนาวอ๋อ
ถึงเดือนกุมภา
อ๋อ <chuckles> ถ้าหน้าร้อนป่านนี้หนีไปแล้วใช่ไหม <chuckles>
ถ้าหน้า
อันนี้นะ อันนี้หน้าหนาวก็ลมเย็นๆสบายๆก็มาช่วยรดใช่ไหม
ถ้าหน้าร้อนก็เดินกลับบ้านเลยแล้วเลยมา
อืม เออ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  มี FC ถามว่าทำไมน้องฟางไม่มากินหมูกระทะ
หนูลดความอ้วน
<chuckles> หนูโลกความอวง <chuckles>
เพราะว่าช่วงนี้กินเยอะมาก
ใส่กระโปรงขาดไปกี่ตัวแล้ว <laughs>
<laughs> แม่ความลับ
บอก FC แล้ว
<laughs> ความลับ
เออใส่กระโปรงขาดไปกี่ตัวแล้วซื้อใหม่กี่ตัวแล้วเนี่ย นี่แหละสาเหตุที่ไม่ได้มากินหมูกระทะกับป้าแล้วก็กับ พี่ๆ YouTube นะ <chuckles>
ใช่ช่วงนี้เขากินอะไรกันก็อาจจะไม่ค่อยออกมากินค่ะเพราะว่า เดี๋ยวอ้วน
<chuckles> เดี๋ยวอ้วน <chuckles>
เพราะว่า ล่าสุดเพิ่งไปเย็บกระโปรงมา
ว้ายไปเย็บกระโปรงอีกแล้ว
เพราะแบบกินข้าวอิ่มแล้วนั่งปุ๊บแล้วปรีออกมา
บอกโอ้ย
<laughs>
<chuckles>
ความลับนางฟ้านะคะ
ความลับนางฟ้าเปิดเผยแล้ว
รู้กันแค่ในไลน์
<chuckles> เดี๋ยวรถจนไปถึงนู่นเลยนู่นนะ FC นู่น นะ โตแล้วต้นไม้ที่ลุงปลูกโตแล้ว อันนั้นก็ช่วยกัน ช่วยกัน ตอนแรกแม่นึกว่าแต่ฝนจะตก อุตส่าห์ดีใจว่าจะได้ไม่ต้องรดน้ำ
อ๋อไม่ตกจ้า
ไม่ตกเลยจ้า ไม่ตกเลยจ้า
ไม่ตกจ้า
ก็เลยต้องได้มารดนะคะ เพราะว่าสงสารต้นไม้ ต้นไม้มันแห้งนะคะ เหมือนเราน่ะ เราขาดน้ำเราก็อยากดื่มน้ำ หิวน้ำอย่างเงี้ย ต้นไม้ก็เหมือนกัน
หนูได้เรียนอันนั้นได้เรียนเกษตรก็ได้ทำได้น่าจะได้ปลูกเหมือนกัน
เออเอา ดีแล้วหัดปลูกไว้ อนาคตก็เผื่อจะได้ทำสวนทำไร่ทำนา
อนาคตอยากปลูกทุเรียนจ้า
อนาคตอยากเป็น
เจ้าของสวนทุเรียน
เจ้าของสวนทุเรียนใช่ไหมโอ้โหจ้ะงั้นก็ต้อง
อันนี้ไม่ขายนี่กินเอง
งั้น ก็ต้องหา คนที่มีสวนทุเรียนแล้วอย่างนี้น่ะต้องไปเป็นลูกสะใภ้เขาแล้วเนี่ย ลูกสะใภ้สวนทุเรียนแล้วเนี่ยนั่น ฟางเปิดเผยแล้วอยากเป็นลูกสะใภ้สวนไหนนี่
สวนทุเรียนนะจ๊ะ
เอา อ้าวอยากเป็นลูกสะใภ้สวนทุเรียนเพราะว่าอะไรคะถึงอยาก
เพราะว่าอยากกินนะคะ
อ๋อไม่คิดว่าถ้าได้เป็นลูกสะใภ้สวนทุเรียนแล้วสงสัยจะไม่ได้กินเยอะหรอกเบื่อก่อน เพราะอยู่แต่กับทุเรียนมันก็เลยเบื่อ
รับทุเรียนไม่เป็นนะกินอย่างเดียว
<chuckles> ไม่เขาก็มีคนจ้างรับอยู่เราจะไปรับทำไม
ไม่เผื่อเขาต้องการ
โอ้มันก็อันตรายอยู่เด้ เอ้ยเราเป็นเจ้าของนะ
<laughs>
เออ
เป็นลูกสะใภ้เหรอ
เป็นลูกสะใภ้เขา ลูกสะใภ้ก็อะไรนะแพ็คกล่องดูเดินดูว่าอย่างงู้นอย่างงี้อะไรเงี้ย ก็ทำสารพัดทุกอย่างแหละ คุมงานอะไรเงี้ยดูแล เอา เปิดเผยแล้วนะคะจ้ะ เปิดเผยแล้วลูกสาวข่อยอยากเป็นลูกสะใภ้สวนทุเรียนหันมาหน่อย เดี๋ยวก็จะปิดคลิปแล้วสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ FC ท่านมากค่ะเดี๋ยวน้องฟางก็รถไปหมดถึงนู่นเลยนะคะ ฝากดูคลิปด้วยนะคะ FC เนาะสวัสดีค่ะ
เนี่ย